สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเก็บตะไคร้กันก่อนนะครับ วันนี้เราจะมีเมนูปลาทอดเครื่องอาหาร ใต้ๆนะครับ วันนี้อาหารใต้นะครับ อันนี้เป็นตะไคร้หน้าบ้าน วันนี้เรามาอยู่นี่นาสารนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ
ตะไคร้
ตะไคร้นะครับ เรามาเก็บพริกกันต่อนะครับ พริกกำลังสวยๆแดงๆนะครับ นี่บริเวณหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ มาเก็บพริกกัน ได้พริกมันบางส่วนนะครับ เดี๋ยวไปเก็บกันต่อนะครับ เรามาเก็บใบมะกรูดกันต่อนะครับ ครับเรามาแวะเก็บ ผักอีกนะครับพอดีถั่วพูก็ ออกเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ เนี่ยอ่อนๆเนี่ยอ่อนๆ
แบบนี้อร่อย โอ๊ยเอาไม่ถึง
อันนี้
อันนี้
นะครับ นี่ไงนี่ไง
โอ๊ยฝั่งนี้สวย
โอเคไป
โอเคพอละ ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยเนี่ยเก็บรอบบ้าน นี่ขมิ้น
เพิ่งไปขุดขมิ้นเลยนะครับ
อัน นี้ขมิ้นนะคะ
ตอนนี้เรากำลัง เตรียมเครื่องใช่ไหมครับ เตรียมเครื่อง
เตรียมเครื่องที่จะทอดเครื่องปลา
เตรียมแท่น เตรียมที่จะทอดนะครับผม ก็จะมีตะไคร้นะครับ
ก็เครื่องแกงคั่ว
วันนี้เราทำกันสดๆเลยนะครับ
ใส่เครื่องเยอะๆหน่อย จะได้ดับกลิ่นคาวปลา
วันนี้ เราจะทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยนะครับ
ตรงนี้เราก็ ใส่พริกลงไปนะคะ ส่วนผสมก็มีพริก มีตะไคร้ แล้วก็มีขมิ้น
เดี๋ยว
ขมิ้นนี่เราใส่เยอะหน่อยนะคะ เพื่อว่าจะดับกลิ่นคาว
เราใส่อะไรบ้างนะครับนี่มีกระเทียมนะครับ หอมแดงนะครับ แล้วก็
ขมิ้น
ขมิ้นนะครับ ที่เราใส่ไปแล้วนะครับแล้วก็พริกนะครับ
แล้วก็มีใบมะกรูดสัก
ตะไคร้ มีใบมะกรูด
เพื่อความหอม สักนิดนึง แล้วก็มีพริกไทยดำ พริกไทยดำนะคะ อันนี้เราโขลกพริกไทยดำไว้แล้ว เกลือ เกลือก็ประมาณนี้ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ นะคะ แล้วเราก็ตำคลุก ตำจนกว่าละเอียดนะคะ ละเอียดแล้วเราจะใส่กะปิลงไป หรือคนใต้เรียกว่าเคย กะปิก็คือเคย
สำเนียงใต้นะสำเนียงใต้
เคย กำลังใต้ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ
หยาบๆนะครับ
หยาบๆก็พอแล้วก็ใส่กะปิ ใส่กะปิ ก็ประมาณสักแค่นี้ ไฟติดยังอะ
ติดแล้วไฟติดแล้ว ได้แล้วนะครับ ใส่เครื่องแกงแล้วนะครับสวยงามมากครับ พัดเราก็ธรรมชาตินะครับ
พัดตกมา
พัดที่ทัดตอกหมากครับ พัดเราธรรมชาติเลยนะ
พัดตกมา ไม่ใช่มันไม่ต้องเอามันมาไว้
ได้กำลังดีเลยอันนี้กำลังดีเลย เนี่ยจับได้พอดีเป๊ะเลย เอาละครับ ไฟได้ที่แล้วนะครับเตรียมลงมือเลยครับกระทะวางเลยครับ
ใส่น้ำมัน
ตามด้วยน้ำมันนะครับ
ใส่เครื่องแกง เอางั้นไม่ช่วย
นะครับนี่เรามาผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะครับ วันนี้เราทำ อะไรแล้วนะ
ทอด ปลาทอดเครื่อง
แม่ครัวก็ลืมนะครับ
ปลาจิตลดาทอดเครื่องปลาจิตลดาทอด
ปลาทอดเครื่องนี่จะมีแบบสองอย่างนะครับ คือแบบหนึ่งก็คือเอาปลาไปทอดก่อนนะครับแล้วถึงค่อยเอาเครื่องมาคลุกนะครับ แล้วก็ที่เราจะทำกันนี่ก็คือแบบบ้านๆนะครับ แบบชาวใต้เลยนะครับก็คือจะเป็นใช้ปลาสดนะครับ
ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ
นี่เราจะใช้ปลาสดๆนะครับ อันนี้แบบบ้านๆแบบชาวใต้ชาวใต้เลยนะครับวันนี้ แล้วเราก็มา นอกครัวเราด้วยวันนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะฮะก็ครัวแปลกๆ วันนี้เรามาทำที่นาสารนะครับบ้านแม่ยายหรือบ้านแม่แฟนหรือว่าแม่เฒ่านะครับ
หอม
ไม่ได้เลยครับ
หอม
เครื่องเราก็ตำสดๆนะครับวันนี้ ดูกันยาวๆไปเลยครับ
ปิดฝานิดนึงดีกว่าจะได้อบปลาได้สุก ปิดฝา
เดี๋ยวเราจะปิดฝาเพื่ออบให้ปลาสุกเร็วหอมนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ เรามาเปิดดูนะครับโว้
โอ้
ปิดอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
น่ากิน
นี่ปลาจิตรลดาสดทอดเครื่องนะครับ เราไม่ได้เอามาทอดให้กรอบก่อนนี่แบบทำแบบเอาปลาสดนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ
โรยใบมะกรูด
เสร็จแล้วครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่กดน้ำมันกู้ ไม่ถึงวัน